ครับกับการเป็น brand ambassador ปีที่2วันนี้ครับกับบอนชอนครับเป็นไงบ้างครับ
ครับยินดีครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทางบอนชอนเพราะว่าเป็น ผมกับเจมีไนน์เนี่ยเป็น FC บอนชอนอยู่แล้วครับไปนู่นนี่นั่นก็จะกินสั่งบอนชอนไปกิน ก็ดีใจครับ
เจมีไนน์ลูก
เหมือนกันครับเหมือนกันก็ กินมาก็ตั้งนานแล้วแล้วก็สั่งมากินตลอดครับก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ของดีๆให้ทุกคนได้กินกันนะครับ
อย่างวันนี้จะมีรสชาติอะไรที่แบบพิเศษมาด้วย
มีเมนูครับมีเมนู The Whole Chicken ครับจะเป็นไก่ที่คัดมาหลายส่วนครับให้ทุกคนได้กินกันแบบอย่างคนนี้ชอบส่วนนี้คนนี้ชอบส่วนนี้ก็กินได้ทุกส่วนเลยครับ
ปีที่สองเลยเป็นไงบ้างครับ
ใช่
ปีแรก brand ambassador
พอเราเป็นแบบว่า
เออ
แบบ FC ไก่แล้วพอเขาเลือกเรามาอะไรเงี้ยเป็น FC บอนชอนแล้วเรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าจะมีหน้า
อ่า
standee พวกเราสองคนยืนอยู่แบบว่าในสาขาบอนชอนรู้สึกเขินตอนแรกก็เขินๆนิดนึงอะแต่ว่าตอนหลังก็แบบว่า feel แบบว่าเพื่อนกินไหมอะไรเงี้ยมีหน้าเราอยู่
เขินนะแบบเวลาพอจะเข้าร้านปุ๊บเห็นหน้าเราก่อน
เขินเขินวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตที่ Impact นะครับแล้วที่ Impact มีบอนชอนอะไรเงี้ยก็เลยเดินผ่านไปเอ้าหน้าเราสองคนนี่หว่า
อ่า อ่า
ครับก็เหมือนกันครับ <laughs> เวลาเดินผ่านบอนชอนก็จะมี
ก็
standee นี่แหละครับแล้วก็ เวลาเข้าไปอย่างเงี้ยพนักงานก็จะชึบเอ้าเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
คนก็รู้กันหมดเลย
อะไรนะครับ
ในพนักงานก็ต้องรู้กันหมดเลย
ใช่ครับหน้าเราอยู่ตรงนั้นนะครับเขาเห็นหน้าเราเข้าไปจริงๆก็น่าจะตกใจกันอยู่
แล้วปกติเวลาเราเข้าบอนชอนเมนูโปรดเราอะไรกันบ้างเอ่ย
อ่า
ผมชอบกินบอนชอนฟรายครับ
อ่า
ใช่ใช่เพราะมันเป็นฟรายที่ไม่เหมือนเป็นฟรายร้านอื่นๆเพราะมันจะมีผงมีแบบสูตรอะไรของเขาที่ทำให้กลมกล่อมแล้วทำให้กินกับอะไรก็เข้ากันครับ
แล้วแสดงว่าไม่กลัวอ้วนเลยใช่ไหม
เออไม่เคยคิดจะคุมน้ำหนักอยู่แล้วครับ
อ่าเอาโค้ชล่ะ
ก็ปกติก็จะสั่งไก่ทอดอยู่แล้วแต่ว่าเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำเมื่อกี้แนะนำไปแล้วบนเวทีคือบูเดจิเกะครับเป็นแบบว่าหม้อไฟเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะมีผักมีเส้นมีเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
เพราะเราชอบกินผักใช่ไหม
ว่าเราก็ติดตาม
ใช่ก็เลยชอบกิน
ถ้าสมมติว่าเปรียบเราเนี่ยเป็นแบบเมนูหรือเป็นอะไรในบอนชอนเนี่ยเออเราเป็นอะไรกันดี จะได้น่ากินน่ากินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยาก น่ากินน่ากินเหรอ
เราน่ากินเหมือนอะไร ไก่
เป็น The Whole Chicken ไง
เป็นซอสหรือเป็นไก่หรือเป็นซอส
The whole
อะไรนะ
เป็น The Whole Chicken
chicken
เออ
เพราะว่ามันมีหลายส่วนใช่ไหม
อ่า
เราก็มีหลาย
หลายอะไรหลายอะไรแล้ว
หลายหลายบุคลิกหลาย
อ่
อ่า
หลาย
า
อย่างที่ให้ทุกคนได้
แซ่บด้วยไหมแซ่บด้วยไหม
ดูกัน ซึ่งอร่อยและแซ่บทุกอัน
อ่า
อ่า
นี่โอ้โหเลิศ
ซอส
ครับ
เก่งว่ะ
หนักแล้วเราหนักแล้วหนักแล้ว
งานหนักแล้วเพื่อน
หนักแล้วผมเหรอ
มาแล้ว
คาดหวังแล้ว
ผมเปรียบเสมือนบูเดชิเกะ
อ่า
อ่า
เพราะ
เอ้ย
เพราะ
เพราะ อะไร เพราะว่าผมชอบกินครบเครื่องครบเครื่อง
อ่า
เป็นนี่ดีกว่าเป็นซอสอะไรนะซอส hot
ซอส
ใช่จะเป็นคนเผ็ด
เพราะว่าเราเป็นคน เออ
เผ็ด
อย่างนี้นี่เอง ฝากหน่อยนะ
ฝากนะ
ฝากให้แบบว่าแฟนๆเพราะว่ามันมีเมนู
แล้วก็ฝากกิจกรรมด้วย
lucky fan ใช่ป่ะคะ lucky fan
ใช่ครับก็จะมีเมนู Lucky Fan ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครสั่งเมนูนี้นะครับ จะได้มีส่วนลุ้นที่จะได้มา Exclusive Party กับพวกเรานะครับ ก็จะเป็น Event Private ประมาณ 30 ท่านที่จะได้เข้าร่วมในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็น feel อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนลองซื้อมากินแล้วก็ลุ้นไปที่อีเวนต์แล้วเจอกันนะครับ
นั่นแหละก็เดี๋ยวเตรียมเขาเรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมีแบบว่า
มีแอป
อาจจะมีโชว์หรือว่าอาจจะมีอะไรให้ทุกคนได้ได้สนุกกันประมาณนี้
ชวนแฟนๆโหลดแอป
โหลดแอปพลิเคชัน
อ๋อแล้วก็มีแอปใช่ใช่มีแอปพลิเคชัน
อืม
Bonchon ครับก็จะเป็นแอป เอาไว้ใช้ดูสิทธิพิเศษดูแบบว่าเมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะมีกิมมิคตรงที่มันจะมีโฮโลแกรมครับเป็นเขาเรียกว่า AR หน้าเราอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูมันจะขึ้นใน Twitter IG ครับก็สามารถไปเล่นเล่นกันได้
ได้ และที่สำคัญเมื่อกี้เนาะเหมือนที่แบบเปิดมาเห็นแค่แววตา
แวะ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อใช่
PVC ของเรา
เตรียมมา
ช็อตนั้นเนี่ยผมเล่นนานมากเลยนะเห็นแค่ดวงตาอาจจะง่ายใช่ไหมผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าตามันไม่ลืม <laughs> ตามันตาลืม
ลืมมันไม่ตาตาแล้วไม่ลืม
ลืมตา
ลืมตา
ตอนนั้นมันไม่ลืมตาพอดี
ลืมตา
อ่า
เหรอแล้วลืมไปไหนแล้วเอาไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้แถวนั้น
<laughs>
อะไร
มันยากยังไงอะคะมันยากยังไง
เอา แล้ว
ลืมตามันยากไหมอะ
ก็คือมันต้องลืมให้มันแบบว่าเหมือนกินไก่แล้วมันแบบว่าเผ็ดมันอร่อยอะไรเงี้ย ก็เลยยากหน่อย
นึกว่าต้องมีเงาใครอยู่ใน
ในนั้นในดวงตา
ก็ไปดูดีๆว่ามีใครอยู่ในดวงตาหรือเปล่า
อธิบายนิดนึงตอนที่สะดุดเมื่อกี้ใน TC สะดุดจริงหรือ
สะดุดจริงไหมหรือ
ลืม
สะดุดจริงหรือแกล้งสะดุด ผม acting ครับอยากให้ทุกคนได้
acting
ไม่แต่ว่าเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
acting
ผมแสดงเก่งใช่ไหมล่ะ
เราเอา
ใช่แสดงเก่งมากแนบเนียน
นั้นมา
ขอบคุณมาก
แสดงเป็นตัวเอง
ขอบคุณมาก
ไม่ก็ให้เจมส์
เออ
ฮะ
เจมส์ว่าวันนั้น
เจมส์เชื่อหรือ
ขอฟังขอฟังจากเจมส์
น่ะมันเป็นจริงหรือเปล่า
หรือ acting
ครับ เออ
จริง
สะดุดจริงหรือ acting
คุณอยากรู้กันเหรอคือมันเป็น
อ่า
acting ที่ผสมความจริงแล้วกัน
อ่า
ก็คือในบทเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เล่นเล่น
อ่า
แต่ว่าโฟร์ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีนั่นเองนะ
เนียน
การแสดงแบบ
ครับ
อ่า
เข้า inner แบบ method
ก็คือไม่ method โอ้ย
แต่ก็ลืมทำ
method acting จากโฟร์ทณัฐวรรธน์ให้เป็นโฟร์ทณัฐวรรธน์
อ่า
เออ
ฮะ
เอ๊ะ
งง
เดี๋ยว
เขาชื่นชมใช่ไหมเขาชื่นชม
เขาน่าจะ
ชมชม
ชมละมั้ง
อ่า
โอเค อ่ะ ถามผลงาน
อ่า ต่อนะครับแสดงความยินดีกับศิลปิน RISER
อ๋อครับผม
ทั้งสองท่านครับ
ใช่ใช่ ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงครับ
ก็วันเมื่อวานนะครับที่เพิ่งมาประกาศว่าเราสองคนเป็นศิลปินใน
อ่า
RISER อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจครับที่ จะเป็นในเวอร์ชันศิลปินอะไรเงี้ยที่ผลิตผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนสานฝันเราไหมคะทั้งจากเจมีไนน์-โฟร์ทที่แบบเราอยากจะเป็นแบบขึ้น stage เป็นศิลปินเหมือนกัน
ใช่
ขนาด
ก็สานฝันครับเพราะว่าImpact ก็สานฝันเราไปแล้วใช่ไหมเจมีไนน์
ใช่แล้วโฟร์
นั่นแหละก็แบบว่าเป็นความฝันก็เป็นความฝันของเจมีไนน์ด้วยความฝันของผมด้วยที่ได้ได้ลองทำอะไรแบบใหม่ๆ ได้เป็นศิลปิน
เจมพูดนิดนึงค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับการที่แบบว่าจะได้ดีเป็นศิลปินแล้ว
ครับก็ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วนะครับทุกคนครับก็ เวลาไปงานหรือว่ามี festival หรือว่ามีอะไรก็โปรดรับรู้ไว้นะครับว่าผมชื่อว่าเจมีไนน์และผมเป็น ศิลปินของ Riser เป็นนักร้องเป็น คนเท่คน cool นะครับ
เป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วเหรอปีนี้
ศิลปินท่านหนึ่ง
ใช่แล้วเราก็จะมีผลงานเพลงให้ทุกคนติดตามกันมาอย่างมากมายหลายหลายเวอร์ชันหลายแบบเลยครับ
อ่า
หลายสไตล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
งั้นแอบถามก่อนเลยว่าแบบอยากขึ้น stage ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยในฐานะศิลปินขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
เออมีไหม
โอ้อยากขึ้น stage ไหนครับ
เพราะผ่านอิมแพคมาแล้ว
เออ
อยากขึ้นอิมแพคอีกรอบหนึ่งครับ
รอบหนึ่งวันไม่ไปราชมัง
ไปราชมัง
เออถ้า
มังมะ
เลยเหรอโอ้โห
อ่า
ถ้ามันได้ก็ดีครับ <laughs> ใช่ถ้าแฟนคลับอยากไปก็ดีครับ แต่ว่า stage ที่อยากไปเหรอ ก็มีหลาย ๆ รายการที่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นT-Pop Stage ก็อยากไปครับใช่อยากไปอยากไปลองดู
เออ
นี่ไงเดี๋ยวคุณปล่อยเพลงใหม่แล้วไปเลย
เออ
ครับ
จองแล้วนะ
วอนมอนนะครับที่โปรดิวเซอร์นะครับ ก็ จ้างไปอยู่ T-Pop Stage ได้นะครับ
แต่เดี๋ยวก็
แล้ว ตัวเจมส์ล่ะเจมส์อยากไป stage ไหน
ครับผมเหรอครับ ผมอยากไป โคเชล่าครับ
โอ้
อยากไปโคเชล่าอยากไปราชมัง
ลาราชมัง
ฝันสูงไว้ก่อน ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงครับ
แล้วถ้าได้ไปเนี่ย
ไปไม่ถึงก็ อย่าว่ากันนะครับ
แล้วถ้าได้ไปเราอยากจะพูดอะไรบนเวที
แนะนำตัว
แนะนำตัวยังไง
แนะนำตัว my name's Gemini
เรา น้องของนี้
เนี่ย คำชื่อว่า Gemini จะได้เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนโลกนะครับ
แต่นั่นมันโคเชล่าเลยนะมันต้องมีแบบ
เชล่าเลยนะเออ
คำพิเศษยังไง
อ้าวเห็นไหมมิลลี่ยังไปได้เลย
ใช่ไหมไม่แต่โคเชล่า
ใช่
เจมีไนน์เฟิร์สก็ต้องไป
เราจะแบบไม่แบบ
เห็นไหมคนไทยก็ไปได้
ได้เช่นเดียวกัน
ใช่เจมีไนน์ทั้งคนทำไมจะไปไม่ได้
ใช่ เราจะพูดยังไงดีวันนั้น
คุณโพสต์คุณยัง
อะไรนะ
เตรียม
ไงแนะนำยังไง
อะไรครับ
ฉ่ำฉ่ำสับสับ แบบใหม่แบบสับแนะนำตัว
อะไรครับ จำอ๋อนี่คือเรากำลังคิดสคริปต์ไปโคเช
ฉ่ำฉ่ำ ฮัลโหล
ใช่เราคิดสคริปต์ล่วง
ล่าแล้ว
อ่า
หน้าฝันให้
เป็นโคเช
โห
ไกลไปให้ถึงครับ
ล่าเลย
จริงเหรอครับ
อืม
ขอให้ได้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสคริปต์จะตามมา
แต่นิดเดียว เออ
แนวเพลงที่บอกว่าเมื่อกี้จะมีทั้งเพลงช้าเพลงเต้นกันเป็นยังไงบ้างทำไมแต่ละคนเลือกเป็นแบบมา
เพลงเร็ว
way นี้กัน
มา way นี้ใช่ไหมครับ ก็ที่จริงอ่ะมันจะปล่อยไม่ใช่เพลงเดียวหรอกครับปีนี้ก็อาจจะปล่อยหลายเพลงเหมือนกัน แต่ว่าก็จะ ไม่อยาก spoil เยอะ ก็จะมีเพลงที่ เร็วบ้าง เพลงที่ช้าบ้าง มีหลายรสให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยอย่างผม เพลงแรกก็จะเร็วๆหน่อย ก็จะมีความสนุกอะไรเงี้ยเป็น เพลงที่แบบว่า ถ้าทุกคนฟังอ่ะจะสามารถร้องตามได้ครั้งแรกเลยเพราะว่ามันติดหูผมมากเลยตอนนี้ ผมอยากร้องออกมาแต่ว่า
ลองสิ
เอ
หน่อยเอาเลย
เลย
สักนิดนึง อ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำไม่ต้อง
ฝากบอกอะไรด้วย
หนึ่ง
ร้องหนึ่งคำในนั้น
หนึ่งคำ
หนึ่งคำใน
คุณอยากให้ผม
หนึ่งคำในฮุกอ่ะมันไม่มีใครรู้แล้วหนึ่งคำเอง
ช่วย
เก็บ
ด้วย
ผ้าเช็ดหน้า
อ่า
อาจจะเป็นเพลงนี้ ช่วยคำว่าช่วยนะ
เออ
ช่วยช่วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วแต่โอ้ย
ช่วย อ่าจะเป็นช่วยอะไรช่วยด้วยหรือว่า
อ่า
ช่วยช่วยฉันที
เออ
ก็ลองเดากันดูถ้าใครเดาถูกอาจจะไปกดไลค์
ช่วยอะไรนะคะ
ช่วยอะไรนะคะ
อากาศจุด
ช่วยอะไรนะคะทุกคนต้องไปเดานะครับ
แต่ว่าเห็นว่าถ่าย MV ไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายไปแล้วครับผม
มี teaser ออกมาแล้วด้วย
ที่จะออกมาแล้วด้วย
เล็กๆออกมาแล้ว
อ๋อใช่ครับใช่จะปล่อยวันที่ 20 นี้ครับการปฏิทินไว้นะครับผมก็จะให้ทุกคน20 กุมภาพันธ์ครับ
ใกล้แล้วนี่เขาบอกชื่อเพลง
ชื่อ
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อ
เพลง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
เพลง
ชื่อเพลงว่าเทคะแนน
ภาษาอังกฤษ
เออ
เขาบอกแล้วใช่ไหม
Candidate ครับจะเป็น candidate ของฉันได้ไหมอะไร
บอกใครคะ
ว่าใคร
บอกเธอ หมายถึงบอกเธอกว้างๆ
แล้ว
จิ้นเลยนะ
อย่างเจมส์นะคะ
ครับ
เออ
เตรียมตัวยังไงบ้างระหว่างนี้
ครับตอนนี้เป็นอยู่ใน process การ ทำดนตรีใหม่อยู่ครับเพราะว่า ผมอัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการถ่าย MV ขึ้นมาแต่มีเช็คแล้วนะว่าคิวไหนแต่ว่าตอนนี้เพลงยังไม่เสร็จเพราะ ผมอยากแก้อะไรนิดนึงครับก็ ให้มันมีความเป็นตัวเองขึ้นมา ใช่ก็อยาก ให้ทุกคนรอติดตามนะครับด้วยความที่ผมเรื่องมากหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ ผลงานอาจจะออกมาช้านิดนึงนะครับแต่ว่าจะพยายามออกมาทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
แสดงว่า
ทำไมถึงเริ่มเป็นเพลงช้าเหรอ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพลงเร็วมาหมดละเป็นเพลงที่มี mood ที่ ค่อนข้างที่จะ upbeat นิดนึง ซึ่งอยากเปลี่ยนตัวเองบ้าง เพราะว่า มุมมอง ของผม ในเพลงเพลงนี้ที่มันเป็นเนื้อเพลงออกมา มันเคยเกิดขึ้นกับผมจริงๆ แล้วผมอยากเล่าสู่เพลงนี้ครับ
มันจะเป็นมีสิทธิ์จะเป็นเพลงที่เจมส์แต่งตามไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังแต่งไม่เสร็จนี่แต่งไม่เสร็จครับอันนี้เป็นเพลงที่พี่แอมแต่งครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้
อ้าว spoil เลยทีนี้
งั้นอย่างนี้แสดงว่า
จะ spoil แล้วรู้เหรอว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า
หนึ่งคำในท่อนฮุกไง
ต้องมีมา
เออ
อ่า
เออหนึ่งคำ
หนึ่งคำในท่อนฮุก
เออ
โดนบ้างแล้วโดนแล้วอ่ะ
อ่ะ ตื้อไล่ไป
จำไม่ได้
เลย
ขอโน้ตให้ถูกต้องด้วยค่ะ
อ่ะ
ไกล
มาเป็นโน้ตด้วย
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือเรามีส่วนร่วมเยอะมากเลยใช่ป่ะจริงเรามี
อืม
ครับ
ส่วนร่วมเยอะมากเลยไม่ว่ามาจากแบบเนื้อที่แบบมีเกี่ยวพันกับตัวเองด้วยหรืออะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดใน ผลงานเพลงต่อจากนี้ครับเพราะด้วยความที่เราเป็นศิลปิน RISER แล้วนะครับก็ การที่จะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกไปก็อยากให้มันเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดแล้วก็ให้คนฟังได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วก็มีมุมนี้นะมุมนี้นะ
งั้นแสดงว่าจริงๆคือเราอ่ะแบบชอบมีโอกาสที่จะเขียนเพลงเองด้วย ถ้าเรา
กำลังทำอยู่ครับแต่ว่าต่อจากรายการของพี่โตเลยครับตอนนั้นพี่โตขึ้นมาให้แล้วแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแววที่จะไปต่อได้อะไรพี่โตว่าจะคอยช่วยอยู่ครับก็
อ๋อ
รอติดตามแป๊บนึงนะครับตอนนี้ได้ไฟล์เพลงมาแล้วแต่ว่าขอไปอัปเกรดก่อนนะครับ
อย่างนี้คือแบบว่ามีโอกาสจะแต่งเพลงให้คนข้างๆบ้างไหม
เออ
แต่งเพลงให้คนนะครับ
เออ
แต่งเพลงที่ตัวเองแต่งมาแล้ว <laughs> ยังไม่มีเวลาจะแต่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ
เออเริ่มแบบทำ
เชี่ยวชาญแล้วไงเออเริ่มมีแบบ
อ๋อเชี่ยวชาญแล้ว
เชี่ยวชาญ
อ๋อ
เดี๋ยว
คุณอยากได้เปล่าเพลง
อะไรนะคุณจะแต่งให้ผมเปล่าเดี๋ยวผมขอร้องเพลงที่คุณแต่งได้ไหมเป็นเกียรติมากจังเลย
เป็นเกียรติมากจังเลย
เจ มีไนน์จะมาแต่งเพลงให้โฟร์ทควายเขินแล้วเนี่ย
ไว้เขินนะเนี่ยด้วย
เออว่า
ไว้มีเวลาครับถ้ามีเวลาก็จะพยายามดูนะครับ ครับ
เพลงหน้าของโฟร์จะเป็นเพลงช้าบ้างแบบเพราะว่าเพลงโฟร์มีแต่เพลงแบบ
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทนะครับ
แฟนๆจะได้มีโอกาสฟังโฟร์ร้องเพลงช้าไหม
คุณมีเพลงร็อกแล้ว
ที่จริงอ่ะใช่
มันมีเพลงเอาอะไรวะเอ้ยไม่ใช่อยู่เฉยๆก็น่ารัก
น่ารัก
เออ
เออ
ที่จริงอ่ะผมอยากร้องเพลงช้ามากแต่ว่า พี่แกงส้มเขาก็วางว่าว่าควรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะมีแน่นอนเพลงช้าเพราะว่าผมเป็นคนชอบเพลงช้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยจากเพลงที่ผมชอบไป cover อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเร็วเพราะว่าอยากให้ทุกคนอยากเต้นอยากให้ทุกคนเห็นว่าว่าผมเต้นเป็นยังไงอะไร
อยากเต้น
อ่า
เงี้ยผมเต้นเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อยากให้ไปดูกันเพราะว่าเต้นเยอะมากเพลงนี้
นะ
เยอะที่สุดในชีวิตเลย
จริงเหรอ
เออ
ใช่
โอ้
เพลงมาแล้ว ปีนี้แฟนๆคาดหวังคอนเสิร์ตได้เลยไหมเพราะว่าเหมือนมี
อืม
อ๋อ
คนแอบแบบไป spoil ว่าคอนเสิร์ตเอ็มโฟร์อะไรยังไงปีนี้
ขึ้น
เออ
ขึ้นอยู่กับ
นะ
ขอตัวช่วยขอตัวช่วย
แฟนคลับไปแล้วครับ ใช่นั่นแหละขึ้นอยู่กับแฟนคลับไปแล้วว่า
ด้วย
อยากดูไหม
เออ แต่ว่ามีคนมีพิรุธนะมีคนมีพิรุธนิดนึง
เออมี
มีพิรุธเหรอครับ
มีพิรุธนิดนึง
ใคร
เลิกละ
ใคร
ว่า
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่คือจริงๆอะคอนเสิร์ตอะมันมีทั้งปีอยู่แล้วเราไปงาน งานนู้นอย่าง Big Mountain ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต
แต่อันนี้เป็น
ใช่
เป็น
เลเซอร์ศิลปิน
จากศิลปินมา
เฮ้ยนี่ไงคอนเสิร์ตล่า
เราก็ต้องเป็นแบบว่าเตะ
L L L ใช่
LOL
โอแอ
อันนี้มันประกาศไปแล้วใช่ไหมครับ
นี่
ก็ L L กำลังจะไปได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ได้มีคอนเสิร์ต
ปีหน้าไหมอาทิตย์หน้า
อาทิตย์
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 หน้าไป
หน้าไป
คอนเสิร์ต
ญี่ปุ่น
อาทิตย์หน้าไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแฟน
เหนือ
Happy Weekend
แต่ละคนละวัน
Happy Weekend
อยู่วันไหนครับ
เนาะ
ผมอยู่วันสุดท้ายครับ
สาย
ครับผมอยู่วันแรกเลยครับ
เป็นสายไหน
สายตัวตึงไหมวันสุดท้าย
เป็นสายไหนตัวตึง
อะไรครับ
สายตัวตึงไหมคะ
ก็ตึงไหมเรา
ตัวตึง
ก็ตึง
ตึงมากเลยครับตัว สายตัวตึงครับมันเป็นสาย dance
เอ อ
ใช่ก็จะได้เห็นแบบว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปโชว์เพลง
วันนี้เขาผันตัวแล้ว
อาจจะไปโชว์เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋ออ๋อมันปล่อยแล้วนี่ว่าเออไปนี่ได้เลยใช่ไหม
โอเค
อ้าวพอแล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มีเพลงใหม่
ใจ
เดี๋ยวอุ้ยอยาก
เออ
อุ้ย
โชว์ให้แฟนๆไทยเห็นเหมือนกันแต่ว่า
อยาก
แต่คุณจะไปโชว์ที่นั่นที่แรกเลยปะ
ไม่รู้จะมี น่าจะใช่ครับต้องไปโชว์ที่นั่นที่แรกเพราะว่าเตรียมของไปเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
นี่
ใช่ก็สามารถติดตามได้ทวิตเตอร์หรือว่าจะบินตามไปก็ได้นะ
อ่าเจมีไนน์นะคะอยู่สักวันไหนลูก
ถ้าอยากไป
วันไหน
ผมอยู่วันแรกเลยครับ
มันสายร้อง
ใช่ใช่อะไรนะครับ
สายร้อง
ร้อง
ไหนลอง
อ๋อเขามีแบ่งเป็นสายเลยเหรอครับ
ใช่เพราะออฟจุมพลบอกวันที่สองเป็นสายทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่ใช่
เขาบอกออฟจุมพลใช่ไหม
เขาเรียกว่าสาย entertain อย่าไป ว่าเขาอย่างนั้น
อ๋อคือวันแรกคือสายร้อง
แต่ร้อง
วันที่สองคือ สายทำอะไรไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่
สายอะไร
สาย
ใส่ entertain
อย่าไปว่าเขา
สาย entertain
entertain
ใช่
สายวันที่สามอ่ะคืออะไร
สายแดน
แดนไง
สาย dance อ๋อคุณมาสาย dance แล้ว
เอ อ
ใช่ก็เพลงใหม่ผม
มีใครบ้างอุ๊ยจ๊ะ
อุ้ย
เนี่ย
นี่แต่ dance ดู step เขาดิ
ไม่ธรรมดา
ไหน step คุณเป็นยังไง
step เออ อ๋อ
feel ไมเคิล
ได้นะ
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะเนี่ย
เออ
ไมเคิลโฟร์
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะ
ผมอยากเต้นแล้วเนี่ย
อ่ะขอบคุณล่ะร้องยังไง
ครับ ของผม
จอพลังไงร้องอ่ะ
ของผมเป็นสายร้องใช่ไหม
สายร้องสายร้อง
ก็ เออหวังว่าจะร้องเพลงได้เพราะให้ทุกคนได้ฟังกันให้มันเหมาะสมกับสายร้องนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่ใช่แต่ว่าบอกเลยว่าสายร้องเนี่ย จะไม่ใช่มีแค่ร้องแน่นอน
อ่า
เพราะว่า
ว่าอะไร
ดนตรีก็จะมา เต้นก็จะมา
อย่าบอกนะว่าคุณจะเล่นดนตรีในคอนเสิร์ตอ่ะ
entertain ก็จะมา ไม่รู้
อ่า
ครับ
ซีรีส์หน่อย
น่ารักนะ
เรื่องซีรีส์นิดนึงเห็นว่าแบบใกล้แล้ว
ซีรีส์หน่อย ได้นะ
ใกล้ปิดกล้อง
ใกล้แล้วใกล้ตาย
ไม่ตาย
เหนื่อยมาก
เออคือมันยังไงตอนนี้อัปเดตอะไรไปถึงขั้นไหนหรือหนักอะไรขนาดไหนกับการถ่ายทำ
ก็ถามว่าหนักไหมเหรอก็หนักอยู่นะครับ
โอ้ไม่หนักอยู่หนักมาก
ก็ หนักหนักเออใช่
แต่ว่าเราจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรไปที่ค่าย
ใช่
ทุกคนน่าจะได้เห็นกันในทวิตเตอร์กันแล้วว่าเรามีไป location นู้น location นี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ซึ่งlocation นู้น location นี้ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่ เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้มีพล็อตเรื่องอ่ะ มันจะสนุกมากๆเอ้ยไม่อยาก spoil
โอ้ย spoil
ใช่แต่ว่า อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เกินครึ่งทางแล้วถ่ายไปเกินครึ่งทางแล้ว
ไม่ได้ใบ้แต่บอกว่าผมกลับมาจากค่ายนั้นนะแผลผมเต็มตัวเลย
โอ
แล้วแบบว่ามันถ่ายเลิกดึกอะไรเงี้ยผมต้องไปว่าบุกด่าฝ่าฟันอะไรเงี้ยเพื่อความรักที่ผมมีต่อ
้
ไอ้
กองทัพ
น้องทัพใช่
โอ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเออ
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นอ่ะ
อ่ะงั้น
งั้นฝาก
ให้ฝาก
ฝาก
เลยค่ะฝากอ่ะ
อ่ะ
ผลงานของเราแล้วก็ฝากคู่เราสองคน
ครับฝากเรื่องยางลบสื่อรักด้วยนะครับ
เฮ้ยเกียร์รักด้วยยังลบ
ไม่ใช่
5 4 3 2 5
อ่า ผมเป็นตาไซ
นักรบสื่อรัก
ฝากด้วยนะครับเขียนรักด้วยยางลบ My Love Pick Up นะครับก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ฝาก เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับใกล้ปล่อยแล้วก็วันที่ 20 นี้นะครับชื่อเพลงว่าเทคะแนนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เกมครับ
เทคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
ของเรา
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
พูดอย่า spoil สิเฮ้ยมันไม่สนุก
อ้าว
ของเราฝาก
โอเคโอเค ส่วนของผมฝากผลงานใช่ไหมครับ
ได้
ฝาก ก็นี่แหละครับซีรีส์ครับแล้วก็ ภาคศิลปินก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ครับแล้วก็ ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากครับ <laughs> ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะมี fan meet ตามงานนู้นอย่าง Big Mountain ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต
จากศิลปินเลย
ใช่
เป็นแบบ
ศิลปิน
จากศิลปินมัน
เฮ้ยนี่ไงคอนเสิร์ตล่าสุด
เราก็ต้องเป็นแบบว่า stage
L L L ใช่
LOL
โอแอล
อันนี้มันประกาศไปแล้วใช่ไหมครับ
นี่
ก็ L L กำลังจะไปได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ได้มีคอนเสิร์ต
อาทิตย์หน้าไหมอาทิตย์หน้า
อาทิตย์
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 หน้าไป
หน้าไป
คอนเสิร์ต
ญี่ปุ่น
อาทิตย์หน้าไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแฟน
Happy Weekend
แต่ละคนละวัน
Happy Weekend
อยู่วันไหนครับ
เนาะ
ผมอยู่วันสุดท้ายครับ
สาย
ครับผมอยู่วันแรกเลยครับ
เป็นสายไหน
สายตัวตึงไหมวันสุดท้ายสายตัวตึงไหม
เป็นสายไหนตัวตึง
อะไรครับ
สายตัวตึงไหมคะ
ตัวตึงไหมเรา
ตัวตึง
ตัวตึง
ตึงมากเลยครับตัว สายตัวตึงครับมันเป็นสาย dance
เอ อ
ก็จะได้เห็นแบบว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปโชว์เพลง
วันนี้เขาผันตัวแล้ว
อาจจะไปโชว์เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เคยเล่น
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋ออ๋อมันปล่อยแล้วนี่ว่าเออไปที่นั่นเลยใช่ไหม
เออปล่อยแล้วเออ
โอเค
อ้าวพอแล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มีเพลงใหม่
ตกใจตกใจ
เดี๋ยวอุ้ยอยากโชว์ให้แฟนๆไทยเห็นเหมือนกันแต่ว่า
เออ
แต่คุณจะไปโชว์ที่นั่นที่แรกเลยปะ
ไม่รู้จะมี น่าจะใช่ครับต้องไปโชว์ที่นั่นที่แรกเพราะว่าเตรียมของไปเซอร์ไพรส์
นี่
ไทยด้วย
ใช่ก็สามารถติดตามได้ทวิตเตอร์หรือว่าจะบินตามไปก็ได้นะ ถ้าอยากไป
แล้วของเจมีไนน์นะคะอยู่สักวันไหนลูก
วันไหน
ผมอยู่วันแรกเลยครับ
เป็นสายร้อง
ใช่ใช่
ร้อง
สายร้อง
อะไรนะครับ
สายร้อง
แต่รอ
อ๋อเขามีแบ่งเป็นสายเลยเหรอครับ
ใช่เพราะออฟจุมพลบอกวันที่สองเป็นสายทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่ใช่
เขาบอกออฟจุมพลใช่ไหม
เขาเรียกว่าสาย entertain อย่าไป ว่าเขาอย่างนั้น
อ๋อคือวันแรกคือสายร้อง
แต่รอ
วันที่สองคือ สายทำอะไรไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่
สายอะไร
สาย
ใส่
อย่าไปว่าเขา
entertain
entertain entertain
สาย entertain
เออ
สายวันที่สามอ่ะคืออะไร
สายแดน
แดนไง
สาย dance อ๋อคุณมาสาย dance แล้ว
เอ อ
ใช่ก็เพลงใหม่ผม
มีใครบ้างอุ๊ยจ๊ะ
อุ้ย
เนี่ย
นี่แต่แดนดู step เขาดิ
ไม่ธรรมดา
ไหน step คุณเป็นยังไง
step เออ อ๋อ
ฟิลไมเคิล
ได้นะ
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะ
เออ
ไมเคิลโฟร์
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะ
ผมอยากเต้นแล้วเนี่ย
อ่ะของคุณล่ะร้องยังไง
ครับ พอผม
จอพลังไงร้องอ่ะ
พอผมเป็นสายร้องใช่ไหม
สายร้องสายร้อง
ก็ เออหวังว่าจะร้องเพลงได้เพราะให้ทุกคนได้ฟังกันให้มันเหมาะสมกับสายร้องนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่ใช่แต่ว่าบอกเลยว่าสายร้องเนี่ย จะไม่ใช่มีแค่ร้องแน่นอน
อ่า
เพราะว่า
ว่าอะไร
ดนตรีก็จะมา เต้นก็จะมา
อย่าบอกนะว่าคุณจะเล่นดนตรีในคอนเสิร์ตอ่ะ
entertain ก็จะมา ไม่รู้
อ่า
เซอร์ไพรส์
ครับ
น่ารักนะ
ซีรีส์หน่อย
พี่ถามเรื่องซีรีส์นิดนึงเห็นว่าแบบ
ซีรีส์หน่อย
ใกล้แล้ว
ได้
ได้ปิดกล้อง
ใกล้แล้วใกล้ตาย
ไม่ตาย
เหนื่อยมาก
เออคือมันยังไงตอนนี้อัปเดตอะไรไปถึงขั้นไหนหรือหนักอะไรขนาดไหนกับการถ่ายทำครับ
ก็ถามว่าหนักไหมเหรอก็หนักอยู่นะครับ
เป็น
โอ้ไม่หนักอยู่หนักมาก
ก็ หนักหนักเออใช่
แต่ว่าเราจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรไปที่ค่าย
ใช่
ทุกคนน่าจะได้เห็นกันในทวิตเตอร์กันแล้วว่าเรามีไป location นู้น location นี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ซึ่งlocation นู้น location นี้ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่ เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้มีพล็อตเรื่องอ่ะ มันจะสนุกมากๆเอ้ยไม่แบบ spoil
โอ้ spoil
ใช่แต่ว่า อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เกินครึ่งทางแล้วถ่ายไปเกินครึ่งทางแล้ว
ไม่ได้ใบ้แต่บอกว่าผมกลับมาจากค่ายนั้นนะแผลผมเต็มตัวเลย
โอ
แล้วบอกว่ามันถ่ายเลิกดึกเลยผมต้องไปว่าบุกด่าฝ่าฟันกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความรักที่ผมมีต่อ
้
ไอ้
กองทัพ
น้องทัพใช่
โอ้เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเออ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
โอเคอ่ะงั้นฝาก
งั้นฝากเลยครับฝากอ่ะ
ให้ฝากฝากนะ
ผลงานของเราแล้วก็ฝากคู่เราสองคน
ครับฝากเรื่องยางลบสื่อรักด้วยนะครับ
เฮ้ยเยียรักด้วยยังลบ
ไม่ใช่
5 4 3 2 5
อ่า ผมเป็นตาไซ ฝากด้วยนะครับเขียนรักด้วยยางลบ My Love Pick Up นะครับก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ฝาก เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับใกล้ปล่อยแล้วก็วันที่ 20 นี้นะครับชื่อเพลงว่าเทคะแนนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เทคะแนนเป็นแฟนได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่
ของเรา
พูดอย่าง spoil ดิเฮ้ยมันไม่สนุก
อ้าว
เราฝาก
โอเคโอเค ส่วนของผมฝากผลงานได้ไหมครับ
ได้
ฝาก ก็นี่แหละครับซีรีส์ครับแล้วก็ ภาคศิลปินก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ครับแล้วก็ ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากครับ <laughs> ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะมี แฟนมีตตามต่างประเทศครับอย่างเดี๋ยวที่จะถึงนี้จะมีไปญี่ปุ่นครับก็ ถ้าใครติดตามมันได้ก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็จะมีบอนชอนครับบอนชอนที่พวกเราเป็น brand ambassador ครับกันทั้งสองคนครับก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต